JuniO Kids Jel ยาสีฟันเด็กออร์แกนิกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แม่เลือกให้น้องใช้ในวัยนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นยาสีฟันสำหรับเด็ก หก เดือนขึ้นไปนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดีๆให้ลูกใช้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยปลอดภัยมากๆเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดในช่องปากค่ะ ลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ รสชาติของเขานะคะ ก็จะได้ความหวานนิดๆค่ะสำหรับเด็กเนี่ยสามารถกลืนได้นะคะ สารสกัดของเขานะคะ จะมีส่วนผสมที่ได้จากข้าวโพดนะที่จะให้ความหวานแทนน้ำตาล จึงช่วยป้องกันฟันผุนะคะ มีความอ่อนโยนต่อผิวในช่องปากเด็กมากๆ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรืออาการแพ้ค่ะ และจะบอกเลยนะคะว่ามีกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่มิ้นท์มากๆเลยนะคะ ช่วยระงับกลิ่นปากไม่พึงประสงค์ด้วยนะ แถมยังมีสารสกัดจากชาเขียวนะคะ สารสกัดจากส้ม สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากน้ำผึ้ง และสารสกัดจากคาโมไมล์ค่ะ คือน้องใช้แล้วเนี่ยบอกเลยนะคะว่าทำให้น้องเนี่ยอยากจะแปรงฟันมากๆเลยนะคะแม่ๆ และที่สำคัญเลยนะคะของเขาเนี่ยปราศจากฟลูออไรด์ซัลเฟต พาราเบน กลูเตน และสารขัดฟันค่ะ คือจะบอกเลยนะคะว่าแม่ๆเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขาได้รับการรับรองมาตรฐานจากฟู้ดเกตนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ซื้อยาสีฟันหนึ่งหลอดแถมแปรงจำนวนสองแท่งขนนุ่มมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าถนอมทั้งฟันและปากของลูกน้อยเลยค่ะ อยากให้แม่ๆไปลองหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ เรื่องของฟันน้ำนมเนี่ยเราก็ต้องดูแลและป้องกันเป็นพิเศษเช่นกันนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยลูกๆเลยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าแม่ขอแนะนำนี่เลยค่ะ JuniO Kids Jel นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆ อยากให้ลองใช้นะคะ ตอนนี้เหรอคะ น้องแฮปปี้แล้วก็อยากแปรงฟันสุดๆไปเลยค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวแม่จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ รีบไปตามกันเลยจ้า